สวัสดีเพื่อนชาว YouTube Facebook ทุกคนวันนี้กลับพบกับเอฟกันอีกแล้วกับช่องนี้ Beauty with Saranya.ffi เอาวิดีโอที่ผ่านมาอาจจะเห็นได้ใส่หลายชุดอะไรแบบนี้คือเอฟมีเวลาทำวิดีโอก็อยากทำวิดีโอให้มันเยอะเยอะเยอะก็เลยจะตุนวิดีโอไว้แล้วที่สำคัญคือวิดีโอที่เอฟตุนเอาไว้มันก็ได้หายไปกับ iPad ที่ค้างและก็พังเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ทำไว้ 3-4 อันก็ได้หายกับวิดีโอเพราะเอฟได้ restore เครื่องใหม่เพราะว่าเครื่องมันค้างมันเปิดไม่ติดก็ restore ไปเมื่อวานแล้วทุกอย่างที่อยู่ใน iPad หายหมดเลยทั้งแอปทั้งวิดีโอที่ถ่ายไว้ที่ตัดต่อไม่ได้ตัดต่อหายหมดเลยเอฟก็เลยมีเวลาก็เลยมาตุนคลิปไว้ก็คือว่าหยุดวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็เลยมาตุนคลิปเอาไว้แล้วก็คือว่าถ่ายได้แค่วันเสาร์เพราะวันอาทิตย์เอฟต้องเตรียมตัวกลับหอนั่นเองก็เลยจะอาจจะใส่ชุดเดิมยังไงต้องขออภัยด้วยละกันก็อยากจะมาทำวิดีโอให้เพื่อนดูเพราะว่าเอฟห่างหายจากการลงวิดีโอไปประมาณ1เดือนเต็มๆเพราะว่าจาก ข่าวสารที่ได้รู้กันว่าพ่ออยู่หัวของเราได้สวรรคตนั่นเองก็เลยไม่อยากลงวิดีโออะไรให้มันเอิกกระเลิกมากมาย ก็เลยผ่านพ้นช่วงนั้นไปได้สักระยะหนึ่งเอฟก็จะมาอัปเดตวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูกันก็คือเอฟเห็นหลายๆคนอัพวิดีโอแล้วล่ะเอฟก็เลยสงสัยมันได้เวลาอันควรที่เราจะต้องกลับมาอัพวิดีโออีกหนึ่งครั้งนั่นเองเอฟก็เลยกลับมาอัพวิดีโออีกหนึ่งครั้งนะจ๊ะก็ลงปกติจันทร์พุธศุกร์เวลา1 ทุ่มตรงเหมือนเดิมกับช่องนี้ Saranya.ffi อ่ะเมาส์มอยกันมาก่อนเริ่มวิดีโอนานแล้วล่ะวันนี้ก็มีวิดีโอมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วซึ่งเป็นวิดีโอที่เพื่อนๆชอบกันมากก็คือว่าEบ้าเห่อนั่นเองมีพัสดุมาถึง F อีกเป็นอีกแล้วก็คือว่า F ทำไปแล้วหนึ่งเรื่องEบ้าเห่อหนึ่งอันคือของที่ซื้อมาก่อนหน้านี้แต่ว่าอย่างที่บอกแหละมันหายไปกับ iPad เป็นที่เรียบร้อยแล้วและอันนี้ก็คือเป็นล็อต2ที่ F สั่งมาใหม่ก็เลยจะมาเปิดให้ดูใหม่แต่เดี๋ยว F กลับไปรวบรวมของจากคราวที่แล้ววิดีโอที่แล้วที่หายไปอ่ะกลับรวบรวมก่อนเดี๋ยวมาทำวิดีโออันใหม่ให้ดูกันอีกหนึ่งครั้งแล้วกันแต่อันนี้เพิ่งมาส่งคือ F กลับมาบ้านไงคือของมันจะส่งอยู่ที่บ้านที่เอฟไปหอใหม่อันนั้นเอฟไม่มีบ้านเลขที่ก็เลยไม่ได้ให้เขาส่งไปที่นั่นเอฟก็ให้เขาส่งมาที่หอเดิมเอฟนี่แหละพอเอฟกลับมาก็ได้ของอย่างที่เห็นแบบนี้เป็นของที่เอฟเสียทรัพย์เสียตังค์ซื้อมาเองล้วนๆไม่ได้มีใครให้มาเลยมีแค่บางอย่างเท่านั้นที่เขาให้มาก็ จะมาเปิดให้ดูกันนะจ้ายังไงไปชมกันเลยดีกว่ามันมีอะไรกันบ้างไปชมกันเลย มาเริ่มอย่างแรกกันก่อนเลยก็คือว่าเป็นอันนี้ F สั่งมาจากร้านใน Facebook ที่ชื่อว่าพี่จิงโจ้โฟโต้อะไรสักอย่างนี่แหละพี่เขารับถ่ายรูปนอกรอบด้วยยังไงเดี๋ยว F ทิ้งลิงก์ร้านพี่เขาไว้ให้ด้านล่างเนาะหรือใครอยากได้ใครที่จะรับปริญญาใกล้ๆนี้ก็ลองติดต่อพี่เขาไปได้แต่จะบอกว่าร้านที่พี่เขาขายอ่ะ ส่วนใหญ่นะเป็นสินค้าก๊อปเกรด A F ขอพูดก่อนเลยว่าทุกคนอาจจะถามวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดหนึ่งนะขออธิบายหลายคนคงถามว่าทำไมพี่ซื้อของก๊อปมาใช้เขาไม่อยากให้ซื้อของก๊อปมาใช้ไม่ใช่หรอคือ ของก๊อปที่เอฟซื้อมาไม่ได้ซื้อที่พวกสกินแคร์หรืออะไรที่ทำให้หน้าแพ้แต่เอฟซื้อพวกที่เป็นลิปสติกพวกที่เป็นอายแชโดว์ที่สีสวยๆที่เอฟชอบนั่นเองคือเอฟเป็นคนที่แบบว่าใช้ลิปแท่งหนึ่งอะไม่เคยใช้หมดเลยจะไปซื้อของแท้อย่างพวกไคลงไคลี่อย่างเงี้ยเอฟก็ว่ามันเปลืองตังโดยใช้เหตุจนเกินไปอะถ้าใครชอบถ้าใครอยากสะสมถ้าใครรู้ว่ามันดีใครที่แบบนิยมแบรนด์อะไรเงี้ยซื้อไปไม่ว่าอะไรแต่สำหรับเอฟเป็นคนที่ไม่ชอบนิยมแบรนด์เอฟจะบอกอยู่บ่อยๆว่าเอฟเป็นคนไม่แคร์แบรนด์อะไรใช้ได้หมดตลาดนกตลาดนัดนู่นนี่นั่นใช้ได้หมดแล้วที่สำคัญคือเอฟเป็นคนไม่ค่อยซื้อเครื่องสำอางเคาน์เตอร์แบรนด์ใช้ถ้าจะซื้อเคาน์เตอร์แบรนด์ใช้ก็จะเป็นขนาดทดลองอันละ100-200แค่นั้นแหละเพราะเอฟเป็นคนไม่ติดเคาน์เตอร์แบรนด์ซื้อของถูกและดีมันมีอยู่เยอะไปแต่ที่เอฟตัดสินใจซื้อก็เพราะว่าเอฟเห็นสีมาเอฟชอบที่เอฟซื้อไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นของก๊อปจากแบรนด์ที่แพงๆไม่ใช่ที่เอฟซื้อเพราะว่าสีมันสวยสีมันชอบเลยว่ามันก็ ถูกดี วัตถุประสงค์ก็คือว่าซื้อมาสีสวยเหมือนซื้อของตลาดนัดที่สีมันก็สวยก็เลยเลือกซื้ออะไรเงี้ยเอฟไม่ได้ซื้อเพราะว่าเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นแบรนด์เดี๋ยวเอามาหลอกคนนู้นคนนี้กว่าว่าเนี่ยเราซื้อของก๊อปมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราเป็นของแท้นะซื้อมา50 บาทแต่บอกว่าซื้อมา1,000 กว่าบาทไม่ใช่จุดประสงค์ของเอฟแบบนั้นคือของก๊อปก็ของก๊อปเอฟบอกแล้วเป็นคนที่ทำวิดีโอแบบจริงใจซื้อของก๊อปมาก็บอกโอเคซื้อของก๊อปมาแต่ร้านที่พี่ขนาดพี่เขาขายเขายังไม่อายเลยว่าเขาขายของก๊อปเขาก็คัดคือของก๊อปมันมีหลายเกรดนะอย่างเช่นเราซื้อกระเป๋าซื้ออะไรเงี้ยเราซื้อของก๊อปซื้อรองเท้าของก๊อปมาอย่างเงี้ยโอเครู้ว่ามันละเมิดลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นแต่คือเขาก็ทำมาหากินของเขาสุจริตไม่ได้อะไรเนาะก็มันเป็นเอฟคิดว่ามันเป็นการค้าระหว่างการค้าเป็นกลยุทธ์ในการขายมากกว่าอะไรประมาณนั้นเอฟไม่ได้คิดถึงว่าเอฟจะต้องซื้อของมียี่ห้อมาแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยฉันซื้อของก๊อปมาแต่มาอวยว่าเนี่ยฉันซื้อของแท้มาราคา1,000 กว่าบาทมันก็ไม่ใช่แล้วที่สำคัญคือเอฟซื้อเอฟก็ไม่ได้ซื้อว่าเพราะมันเป็นไคลี่ไม่ได้ซื้อเพราะว่ามันเป็น 3CE ไม่ได้ซื้อเพราะมันเป็น Jeffree Star หรืออะไรเอฟซื้อเพราะว่าสีมันสวยดีไปหาซื้อแล้วมันไม่ค่อยมีสีแบบนี้อะไรประมาณนั้นนั่นเองใครจะเม้นจะว่าอะไรเอฟเชิญด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะเอฟไม่แคร์เอฟเคยบอกแล้วอย่างที่เอฟเปิดกระเป๋าเอฟมีกระเป๋าตังค์ใบหนึ่งเป็นของ Chanel เอฟก็บอกตรงๆว่า Chanel เนี่ยซื้อมาจากโรงเกลือนะอะไรประมาณนั้นเอฟก็เคยบอกว่าเอฟซื้อรองเท้า New Balance มานะโรงเกลืออะไรเงี้ยเอฟก็เคยบอกมาแล้วและเอฟก็เคยบอกแล้วด้วยว่า เอฟเป็นคนขี้เบื่อง่าย ถ้าให้ซื้อของแพงคือมีคนบอกว่าซื้อของแพงแต่ใช้ได้นานโอเคใช่แต่เอฟไม่ชอบใช้อะไรนานๆอ่ะเอฟเป็นคนขี้เบื่อง่ายอย่างรองเท้าใส่ไปเดือน2เดือนก็อยากซื้อใหม่แล้วแต่ถ้าซื้อของแพงมาใส่เดือน2เดือนแล้วอยากเปลี่ยนใหม่จะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้ออยู่บ่อยๆถูกไหมเอฟก็จะซื้อแบบอ่ะสีสวยอันนี้สีสวยซื้ออะไรเงี้ยเอฟไม่ได้ซื้อเพราะว่าเอ้ยมันเป็น New Balance ก๊อปแล้วไปหลอกคนอื่นว่ามันเป็นของแท้มันก็ไม่ใช่เอฟซื้อว่าเอ้ยสีสวยดีนะอะไรประมาณนั้นและเครื่องสำอางเอฟซื้อเอฟบอกว่ามันเป็นของก๊อปไม่ได้ซื้อพวกสกินแคร์ของก๊อปหรืออะไรมาใช้เพื่อหน้าแหกหน้าพังแต่ซื้อที่มันเป็นแบบลิปสติกซื้ออะไรที่มันเป็นพลอยเมคอัพมาใช้นั่นเองมันก็จะแบบว่าสีสวยดีอะไรประมาณนั้นนั่นเองก็ถ้าใครมีทัศนคติที่ต่างจากเอฟก็ปิดวิดีโอนี้ไปแล้วก็ไป ดูวิดีโออื่นละกันแต่เอฟเป็นคนตรงๆเป็นคน พูดว่าซื้ออะไรมาก็เป็นแบบนั้นใครชอบเอฟก็ดูต่อได้ใครไม่ชอบก็ปิดวิดีโอนี้ไปแล้วก็ไปดูคนอื่นเอาละกันเนาะก็บอกแล้วตั้งแต่ต้นคลิปไม่ใช่ไม่บอกแล้วก็ชอบมีคนมาเม้นนู่นนี่นั่นใต้คลิปเอฟว่าเอฟอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นทั้งๆที่ก็บอกในคลิปนะแต่ก็ยังมาว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโลกโซเชียลแบบนี้มันเป็นเพราะอะไรแต่ไหนๆเราก็ทำวิดีโอแล้วมันก็เป็นคนของสื่อมวลชนคนของสาธารณะไปแล้วเราก็ต้องยอมรับนั่นเองเพราะว่าคนเรามันมีมุมมองที่ต่างกันบางคนอาจจะเราอาจจะไปตรงไลฟ์สไตล์ของเขาเขาอาจจะชอบเราอาจจะไม่ตรงไลฟ์สไตล์ของเขาเขาอาจจะไม่ชอบเขาก็อาจจะมาเม้นว่าเม้นอะไรเงี้ยเราก็ ยอมรับตามสาเหตุไปละกันอ่ะเอฟก็พูดถึงชี้แจงแล้วว่าทำไมถึงซื้อของก๊อปจากร้านพี่จิงโจ้มานั่นเองแต่ว่าพี่เขาขายของถูกจริงๆบางอย่างของก๊อปที่ซื้อมาร้านพี่เขาขาย80 บาทเงี้ยบางร้าน ทั้งที่เป็นของก๊อปนะบางร้านขาย8บางร้านขาย200 300ก็มี เอฟซื้ออันนี้มา80 บาทบางร้านที่เอฟตามตลาดนัดที่เอฟไปเดินไปเจอก็120ก็มีเคยไปถามราคามาแล้วแต่คือพี่เขาขายของถูกจริงๆก็เลยไปเอามานั่นเองเนาะและที่สำคัญคือสีมันสวยด้วยก็เลยไปคว้ามานั่นเองก็บอกแล้วใครไม่ชอบปิดวิดีโอนี้ไป เนาะอาจจะเห็นว่าเอฟแรงหรืออะไรก็แล้วแต่เลย เอฟตรงใจใครก็อยากให้ติดตามแต่ถ้าไม่ตรงใจใครก็อย่าเม้นอย่าว่ากันก็ปิดวิดีโอไปแค่นั้นจบมันเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลแล้วกันนะอ่ะพูดมาเนิ่นนานแล้วก็มาเริ่มจากร้านพี่จิงโจ้ก่อนเลย ไม่ได้มาหลายตัวอยู่เหมือนกันก็เป็นอันนี้เป็น Birthday Edition เป็น Kylie Matte Liquid นั่นเองเอฟได้เป็นสี Candy K มาอันนี้ได้มาในราคากล่องละ80 บาท ก็ข้างในก็เหมือนปกติทั่วไป ก็เป็นสีแบบนี้ก็เป็นอันนี้เอฟทาแล้วลองทาดูแล้วติดทนนานมากที่ซื้อเพราะว่าจะรับปริญญาแล้วก็เลยจะซื้อมาเพื่อให้แบบมันติดลิปติดทนนานนิดนึงก็ติดทนนานสมชื่อที่พี่เขาบอกจริงพี่เขาบอกว่ารุ่นนี้ติดทนนานก็โอเคติดทนนานตามที่พี่เขาบอกจริง เป็นเนื้อ matte ที่แห้งสนิท แต่เป็นเนื้อ matte ที่แห้งสนิทที่ไม่ทำให้ปากเอฟลอกเอฟลองทาแล้วอันนี้เอฟทาแต่เมื่อคืนนอนทิ้งไว้ตื่นมาก็ยังติดนี่สีเป็นลักษณะแบบนี้ เอฟไม่แน่ใจว่าสีมันชัดหรือเปล่านี่ลักษณะเป็นแบบนี้อันนี้เป็นสี Candy K นั่นเองเนาะเดฟอยากได้สี Posy K มากเลยเดี๋ยวลองไปดูอันอื่นเดี๋ยวลองไปดูสีอื่นๆอีกแล้วกันเนาะคืออยากได้สี Posy K แต่ว่ารู้สึกอันนี้มันสุภาพมากกว่าก็เลยซื้ออันนี้มาก่อนสวยงามน้ำตาลออกชมพูสวยๆเป็นสี Candy K นะจ๊ะ แล้วก็ไปได้อายแชโดว์ของ Kylie มา2อัน อันนี้อันละ85 บาทเท่าที่จำไม่ผิด85หรือ89นี่แหละแต่ราคาไม่ถึง90 บาทได้มา2สีคือเป็นสี Copper กับเป็นสีของRose Gold นั่นเองเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ2สีก็เป็นคนที่ชอบอายแชโดว์แบบว่า ครีมอายแชโดว์อยู่แล้วก็เลยไปเอามานั่นเองเนาะคืออันนี้ปาดสีดูแล้วลองปาดดูแล้วเนื้อนุ่มเกลี่ยง่ายค่อนข้างติดทนด้วยนี่สีเป็นแบบนี้ หาที่ปาดก่อนสีสวยดีสีสวยดี rose gold pigment แน่นด้วยนี่สีลักษณะแบบนี้สวยดีสวยงาม เดี๋ยวเอฟปาดสี silver ให้ดูอันนี้เอ้ยสี copper อันนี้ไม่สี copper ติดทนนานด้วยเอฟลองปาดแล้วเอากระดาษเช็ดแล้วมันค่อนข้างติดทนนานเลยแหละ เนื้อนุ่มด้วย นี่ สี copper มันอาจจะไม่ค่อยเห็นนะเพราะมันอาจจะกลืนกับสีผิวไปหน่อยแต่สีสวยเกลี่ยง่ายด้วยคือแบบ เอฟชอบเลยแหละเพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมเอฟเป็นคนที่ชอบอายแชโดว์เนื้อครีมมากเอฟซื้อมาก็ไม่ได้เห็นว่ามันเป็นไคลี่นะเอฟก็เห็นว่ามันเป็นอายแชโดว์เนื้อครีมที่เอฟชอบ บอกเลยว่าไม่ได้ซื้อเพราะมันเป็นไคลี่ที่เป็นของก๊อปแต่ซื้อเพราะว่าเป็นคนที่ชอบอายแชโดว์เนื้อครีมและก็ราคาถูกเอฟใช้ได้หมดแบรนด์ถูกแบรนด์แพงใช้ได้หมดไม่ได้ซื้อเพราะตาไคลี่บอกเลยซื้อเพราะมันเป็นอายแชโดว์เนื้อครีมและราคาถูกนั่นเอง ต่อไปเป็นอันนี้เป็น Bright Color Eyeshadow เป็น TCEES อันนี้เอฟไม่แน่ใจว่ามันคือ TCE T Concept I อะไรหรือเปล่าแต่เอฟว่าไม่น่าจะใช่มันน่าจะเป็นยี่ห้อของจีนหรืออะไรสักอย่างนี้แหละมันน่าจะไม่ใช่ของก๊อปของเขามาแต่มันน่าจะเป็นแบรนด์ของเขาแหละแต่น่าจะเป็นแบรนด์จากจีนหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกเอฟก็แล้วกันเนาะมันเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้ได้เบอร์1มามันจะเป็นอายแชโดว์แบบพวก Laneige พวกอะไรพวกนี้ที่มันแบบเลื่อนขึ้นมาแบบเนี้ย นี่สีจะเป็นแบบนี้ซื้อเบอร์1มานั่นเอง สีค่อนข้างสวยเลยนี่ สีเป็นลักษณะแบบนี้เป็นม่วงชมพูอ่อนๆแบบนี้วิบวับวิบวับสวยงามมากจะบอก นี่สีสวยดีเอฟชอบก็เลยซื้อมาเห็นนะเขาพี่เขา swatch ในรูปแล้วสีนี้มันสวยก็เลยซื้อมาอันนี้ซื้อมาราคาแท่งละ85 บาทเดี๋ยวว่าจะไปสอยสีอื่นเพิ่มมาด้วยแหละเพราะว่ามันสวยทุกสีเลยเนาะก็ดีงาม ต่อไปก็เป็นลิป Jeffree Star M เบอร์714แต่อันนี้เอฟรู้สึกว่าซื้อมาแล้วผิดหวังเล็กน้อยเพราะเอฟเห็น swatch รู้สึกเหมือนเอฟเห็น swatch ในสีมันสีมันอ่อนกว่านี้มันอมน้ำตาลมากกว่านี้แต่พอซื้อมาเป็น Jeffree อันนี้มันออกเป็นสีชมพูเลย เอฟอยากได้สีที่มันเป็นออกแบบเหมือนไคลี่ตัวเนี้ยเนี่ยสีเป็นประมาณเนี้ยมันน่าจะชื่อสีอะไรสักอย่างจำไม่ได้เลยว่าน่าจะดูสีมาผิดก็เลยได้สีนี้มาแต่ก็ไม่เป็นไรเอาไว้ทาแบบ ช่วงที่แบบปาร์ตี้เป็นสีชมพูแบบนี้เป็นเหมือนชมพูหวานเย็นอะสีแบบมันแป๊ดเกินไปอะตอนแรกว่าจะเอามาทาแบบว่าสีที่เล็งๆไว้แต่คือไม่เป็นไรพอเห็นสีแล้วเอ้ยผิดหวังเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรก็เอาไว้ทาแบบทำ how to แบบบาร์บี้บาร์บี้ไปเนาะแต่สีเขาเข้มข้นจริง matte ด้วยเป็นสี matte อันนี้เป็นสีเนื้อ matte ทางนั้นเลยนะจ๊ะก็ โอเคเลยอย่างไคเลียนเนี่ย matte เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย matte แล้วก็ถูไม่ออกแล้วเนี่ย ส่วนอันนี้มันก็จะ matte แล้วมันก็จะถูไม่ออกเหมือนกัน ต่อไปเป็นอันสุดท้ายอันนี้เป็นแบรนด์ Kat Von D นั่นเองเป็น Lock It Liquid Lip Line Lipstick นั่นเอง เป็นแบบจิ้มจุ่มอันนี้เอฟซื้อสี Love Sick มาชอบสีนี้มากเห็นสวอตในอันนี้เราชอบมากก็เลยสั่งอันนี้มา เป็นลักษณะแบบนี้แท่งแบบนี้ สีสวยมากอันนี้ชอบมาก อันนี้สีมันจะเข้มกว่า ของไคลี่นิดนึง ไม่นิดแหละ แต่มันออกเป็นคนละโทนกัน อันนี้มันออกส้มๆ คือชอบมาก ชอบสีนี้มาก และติดทนนานมาก เอฟถามพี่เขาว่า พี่คะตอนนี้ลิปสติกอันไหน ลิปจิ้มจุ่มอันไหนติดทนนานที่สุด แล้วก็ดีที่สุด พี่เขาบอกว่าเป็นของรุ่นนี้ก็เลยซื้อมานั่นเอง ไว้จะทาไปรับปริญญานั่นเองเนาะ ก็คือว่าเป็นแบบนี้ดีงาม พอ matte แล้วมันก็จะ แห้งติดกับมือไปแบบนี้นั่นเองล้างยากมาก เอฟลอง swatch ดูหมดแล้วเมื่อวาน ดีงามนะจ๊ะ อันนี้แท่งละ 55 บาท นั่นเอง บอกแล้วไม่ได้ซื้อเพราะมันเป็น Kat Von D ไม่ได้ซื้อเพราะมันเป็น Jeffree Star ไม่ได้ซื้อเพราะมันเป็น Kylie แต่ซื้อเพราะว่ามันเป็นอายแชโดว์เนื้อครีมเอฟชอบ ซื้อเพราะว่าสีมันสวยหาตามร้านธรรมดาแล้วมันไม่มี เอฟไม่อยากซื้อที่มันเป็นแบรนด์แท้ๆ เพราะว่าใช้ครั้งเดียวก็เบื่อซื้อสีใหม่ สุดท้ายทิ้งอยู่ในกุหมดอายุไม่ได้ใช้เหมือนเอาตังไปโยนทิ้งมากกว่าก็เลยซื้อแบบนี้ดีกว่าเนาะ บอกแล้วใครอยาก อะไรก็เชิญด้านล่างแต่ถ้าไม่ชอบไม่ต้องมาติกันไม่ต้องดูปิดไปเลยนะจ๊ะ หมดไปจากร้านพี่จิงโจ้นะจ๊ะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างถ้าใครสนใจเหมือนเอฟเนาะ ต่อไปอันนี้ เป็น tester นั่นเองซื้อมาตาใช้แต่งหน้าเวลาปริญญานั่นแหละเป็นเจ้าตัวนี้อันนี้เป็นของแท้ของแท้ อันนี้เป็น Benefit นั่นเอง Professional ที่ หลายๆคน แบบบอกว่ามันดี แบบเป็นแบบว่ามันเป็น primer ที่อำพรางรูขุมขนเบลอรูขุมขนเอฟรู้สึกว่าเอฟมีหลุมตรงเนี้ยค่อนข้างจะเยอะก็เลยอยากจะเอามาทาจะได้ติดทนนานเวลารับปริญญานั่นเอง อันนี้เป็นขนาด 7.5 มิลลิลิตรนั่นเอง เอฟซื้อมา 200 บาทที่เอฟ Shopee นะจ๊ะก็ เอามา คือช่วงนี้หาเครื่องสำอางสำหรับรับปริญญาแบบเยอะมากทุกอย่าง ก็สั่งแป้งลอล่ากระปุกเล็กไปแล้ว แต่ยังไม่มาก็เลยยังไม่ได้มาเหอสั่ง Estée Lauder ที่เป็นขนาดทดลองสีอันเล็กมาแล้วก็ยังไม่มาส่งก็คือ ทุกอย่างตอนนี้ซื้อที่มันติดทนนานเพื่อรับปริญญาทั้งนั้นเลยเนาะก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งอันที่ซื้อมารับปริญญานั่นเอง อีกหนึ่งอันที่ซื้อมาช่วงรับปริญญาก็จะมาปัดนั่นเอง คือเป็นเจ้าตัวนี้เป็น Tarte ยังไม่เคยมีปัดแก้มของ Tarte เลย ซึ่งอันนี้เป็นอันแรกเป็นสี Sweet นั่นเอง เอฟซื้อมา 200 เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วแต่ที่จริงๆเอฟอยากได้สีที่มันอ่อนกว่านี้ สีที่เป็นแบบสี coral coral หน่อยแต่คือมันไม่มี อันนี้เอฟได้มาจากในกลุ่มขายเครื่องสำอางที่เป็นใน Facebook ถ้าใครติดตามในกลุ่มอยู่ก็อาจจะเจอแบบบ้านละลายซับนักช็อปอะไรเงี้ยแบบขายเครื่องสำอางมือสองมือหนึ่งอะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นมือหนึ่งนะเขาพี่เขายังไม่ได้ใช้เลยยังมีไอ้นี่ติดอยู่เลย เนี่ยยังมีแบบไอ้นี่ติดอยู่เลย ถ้าสังเกตดีๆมันจะมี shimmer แต่จริงๆเอฟอยากได้เป็น blush on ที่มันเนื้อ matte มากกว่า แต่พอดูราคาที่เทียบจากคนอื่นแล้วเอฟไปโพสต์ว่าอยากได้ของ Tarte ใครมีมานำเสนอใต้โพสต์หน่อย ทุกคนมาโพสต์มันมีแต่ราคาที่แบบแพงๆเกินราคาของมันหน่อยอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยถูกที่สุดแล้วก็เลยเอามานั่นเอง แต่มันจะเป็นสีชมพู ถ้าสังเกตดีๆมันจะมีแบบว่า เนื้อแบบ shimmer สีทองๆอยู่ แต่ก็โอเคอยู่ ก็สวยอยู่สวยอยู่เอฟก็ชอบนะ นี่ลักษณะมันแบบว่าเดี๋ยวปาดให้ดูไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า คือพอปาดแล้วมันจะเป็นแบบเนื้อทองทอง เนี่ยจะเป็นสีชมพูมีเนื้อประกาย shimmer สีทองทองปนอยู่แบบนี้นั่นเอง นี่ก็ทำเป็นไฮไลท์ได้เลยสีสวย แล้วก็ที่เอฟเลือกตัดสินใจซื้อปัดแก้มของ Tarte เพราะว่าได้ยินสรรพคุณมันว่ามันติดทนนานมาก อันนี้เป็นสี Sweet เป็น Amazonian Clay 24 เป็น Amazonian Clay 12 Hour Blush นั่นเองนี่ติดทนนาน 12 ชั่วโมงเห็นพี่เขาพูดกันว่ามันดีก็เลยเนี่ยพอปัดแล้วมันจะเป็นสีทองทองเนี่ย เอฟอาจจะเอามาทำเป็นไฮไลท์เพราะเอฟสั่งปัดแก้มของ ColourPop อีกหนึ่งสีไปแล้ว อาจจะเอามาใช้คู่กันเพราะว่า ColourPop มันเป็นเนื้อครีมเขาบอกมันติดทนนานเหมือนกัน ก็อันนั้นยังไม่มาส่งเหมือนกัน ก็เดี๋ยวรอเอฟก็จะเอามาใช้คู่กันนั่นแหละ แต่ถ้าก่อนรับปริญญาแล้วเจอสีที่มันถูกใจกว่านี้เป็นสีออก coral coral หน่อยก็คงจะซื้อตามอีกหนึ่งอันเพราะเอฟว่าจะสะสมปัดแก้มของ Tarte นั่นเองอยากได้มากนะจ๊ะ ต่อไปอันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆเมื่อเช้าเลยมาพร้อมกับ Tarte นี่มาสดๆร้อนๆด้วยกันเลย ก็เป็นลิปสติกนั่นเอง อันนี้เป็นลิปสติกจากแบรนด์อะไรล่ะเนี่ยเขายังแบบเพิ่งแกะดูสีไปเองไม่ได้แบบเอาออกมา ก็สั่งมาสองสีด้วยกันมาจาก Facebook เหมือนกันจากบ้านละลายซับนักช็อปหรืออะไรสักอย่างนี่แหละคือพักนี้ติด Facebook ในกลุ่มของ Facebook ที่เป็นซื้อขายเครื่องสำอางมากติดมากนอนเที่ยงคืนดูแต่เครื่องสำอางทุกวัน ยิ่งจะรับปริญญานี่ยิ่งดูเครื่องสำอางเยอะมาก อยากได้ทุกอย่างที่ติดทนไปหมดอะไรที่เขาว่าติดทนนี่คือแบบดู สั่งไปหมดเลย เอฟก็ได้มาสองสีด้วยกัน เพราะว่ามันอันละ 90 บาทหรือใช่ 90 บาท ส่งฟรีนั่นเองก็เลยได้มา อันนี้เป็นของโวโดซิตี้หรอหรืออะไรไม่รู้อะใครรู้จักบ้างมันคือแบรนด์อะไร คือมันเป็นของแท้ เป็นแบรนด์เขาเอฟถามคนนี้เอามาขายนะเขาบอกว่าเป็นของแท้เป็นแบรนด์คนไทย แต่เอฟก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกันเพิ่งเคยได้ยินเนี่ยใครเคยใช้มั่งลองบอกเอฟหน่อยนะเอฟได้เป็นเบอร์3กับเบอร์4มาเอฟแกะดูสีละสวยมาก จะบอกว่าสวยมาก packaging แบบว่าชนะเลิศขาดชนะราคาเอฟซื้อมาอันละ90 บาท แต่ดูแพ็กเกจสิเนี่ยเป็นไงแล้วก็ เป็นแม่เหล็กจ้า เป็น magnetic จ้า ลักษณะมันจะเป็นเหมือนของ Eve and Boy อ่ะเป็นลิปสติกของ Eve and Boy อ่ะแล้วก็เปิดออกมาสีสวยมากเอฟเป็นคนที่ชอบสีลิปสติกแบบโทนแบบพวกนี้มาก อันนี้ปาดให้ดูครั้งแรกเลยนะ มันเป็นลิปสติกที่เนื้อออกแนวแบบว่าครีมครีมมันเป็นลิปสติกเนื้อครีมนั่นเอง นี่สีเป็นแบบนี้ สวยมาก อันนี้เป็นเบอร์3นั่นเอง นี่เป็นเบอร์3เห็นไหมอ่ะ เป็นเบอร์3สีสวยมาก ชอบมาก packaging ชนะขาดเลิศ แบบว่าเป็น magnetic และอันละแค่90 บาท เดี๋ยวจะไปควานหามาทุกสีเลย เดี๋ยวจะ มันดีงามมากจริงตัวนี้ แต่ยังไม่แน่ใจว่ามันติดทนหรืออะไรหรือเปล่านะเนี่ย พอเกลี่ยแล้วมันจะเป็นเนื้อแบบครีมๆมันไม่ทำให้ปาก matte ปากแห้งปากลอกเนาะ เดี๋ยวลองไปหาสีอื่นมาดูอีก แล้วก็ได้มาอีกเบอร์หนึ่งเป็นเบอร์4นั่นเองอันนี้ ลักษณะ เป็นปอกเหมือนกันเลยเป็น magnetic แล้วก็เปิดมาสีนี้สวยเป็นส้มอมน้ำตาลแบบนี้ชอบมากเอฟเป็นคนที่ชอบลิปสติกแนวโทนสีแบบนี้มาก อุ้ยสีนี้สวยจ้าสีนี้สวย เลิศจ้านี่ เห็นไหมอะไม่แน่ใจว่าเห็นกันหรือเปล่านี่ เป็นแบบนี้เป็นเนื้อกึ่งครีมครีมหน่อยสีสวยเลยอันนี้ก็ซื้อ2แท่งในราคาแท่งละ90 บาทถือว่าคุ้มมากส่งฟรีอีกต่างหากอันนี้จำไม่ได้แล้วว่าพี่เขายังมีของอยู่หรือเปล่าหรือว่าไม่มีของหรือว่ายังไงเพราะว่าพี่เขาเอามาลงขายมันเหลือ3อันคือเหลือ2เบอร์นี้กับ ลิปสติกแท่งสีแดงแต่เอฟมีลิปสติกสีแดงแล้วก็เลยไม่ได้คว้าอันนั้นมาเนาะเดี๋ยวจะไปหาดูว่ามันยังมีสีอื่นอีกหรือเปล่าแต่พี่เขาบอกมันเป็นเครื่องสำอางแบรนด์คนไทยไม่ใช่ของก๊อปเนาะก็เลยคว้ามานั่นเองสวยงามสีสวย สีคล้ายกันไหมคนมองบอกเฮ้ยซื้อมาทำไมสีคล้ายกันแต่คือมันไม่คล้ายมองดีๆแล้วมันไม่คล้ายมันสวยงามมากนะจ๊ะ มาถึงถุงสุดท้ายกันบ้างถุงสุดท้ายอันนี้ไปลงทะเบียนในไลน์มาซึ่งมันเป็นยี่ห้ออะไรอะ Positive เนี่ย ยี่ห้อของ Positive แปลว่าหลายๆคนคงได้ยินชื่อแบรนด์นี้กันแล้วล่ะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะอันนี้ไปลงคือเพื่อนเขาส่งมาให้เอฟ ส่งมาทางไลน์ให้เอฟแล้วก็บอกว่าให้เอฟช่วยกดให้หน่อยแล้วก็ลงถ้าเอฟกดให้เขาแล้วได้รางวัลเขาก็จะได้รางวัลไปแล้วถ้าเอฟกดด้วยก็จะได้ของมาก็เลยช่วยเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ในถุงเขาก็มีแบบเนี่ยเป็น Positive เป็นแบบบอกว่ามันมีอะไรบ้างในแบรนด์ของเขาแล้วของที่ได้มาเป็นแบบนี้น่ารักนี่เป็นกระเป๋าคือกระเป๋าเขาดีนะเป็นแบบดีงามมากใส่ตังใส่น้ำบัตรใส่อะไรได้เลยคือกระเป๋าดีมากแล้วก็เปิดมาด้านในพอดีเลยเดี๋ยวจะเอามาบำรุงหน้าช่วงรับปริญญาเนาะก็เอฟไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรกันบ้างอันนี้มันก็เป็นแบบนี้อันนี้ไม่รู้ว่ามันคือสบู่มั้งหรืออะไรไม่รู้เอฟยังไม่ได้อ่านรายละเอียดอะไรเลยคือเพิ่งได้มาเมื่อวาน ส่วนอันนี้ก็เป็นอันนี้เป็น Positive Photo Levis อะไร Revitalizing Cream อันนี้น่าจะเป็นครีมของ Positive ตัวนี้ เดี๋ยวเอฟขออนุญาตไปอ่าน ทุกอย่างก่อนแล้วกันมันคืออะไรเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีเนาะส่วนอันนี้เป็น Positive เหมือนกันอันนี้เป็น Cleansing Oil อันนี้เป็น Cleansing Oil แล้วก็ส่วนอันนี้เป็นเซรั่ม นี่เดี๋ยวจะไว้บำรุงช่วงรับปริญญาหน้าจะได้ดีๆแต่งหน้าจะได้ติดทนเนาะแล้วขวดสุดท้ายในนี้ก็เป็นโลชั่นนั่นเองมีมาครบเลยมีทั้งโลชั่นมีทั้งเซรั่มมีทั้ง cleansing oil อันนี้ก็เป็นอะไรอันนี้ก็เป็นครีมแล้วก็น่าจะเป็นสบู่ไว้ล้างหน้าหรือสักอย่างนี้แหละเนาะก็มาในกระเป๋าที่แบบดีงามมากอันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนเหมือนกันที่มามอบสิ่งดีๆ ให้รู้ว่ามันได้มานะจ๊ะแต่จริงๆอ่ะเอฟอ่ะอันเนี้ยเอฟได้มาชุดหนึ่งแล้วคือ เอฟก็ส่งมาให้เพื่อนอีกคนนึงและเพื่อนอีกคนนึงก็กดมาอีกชุดคือมันมี2ชุดนั่นเองแต่ของเพื่อนยังไม่มาส่งเพราะว่าเอฟให้เขากดเพื่อเอามาให้เอฟแหละแต่คืออันนั้นมันยังไม่มาส่งก็เลยยังไม่ได้เนาะก็เป็นประมาณนั้นก็มีทุกอย่างเดี๋ยวไปอ่านว่ามันคืออะไรเนาะแต่ละตัวเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วกันเนาะ อ่ะของที่เอฟเอามาเหอ Eบ้าเห่อ EP นี้ไม่รู้ EP เท่าไหร่แล้วนะก็ได้หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อย่างที่บอกไปข้างต้นใครชอบก็ดูใครไม่ชอบก็ปิดไปก็มีทั้งของ แต่ส่วนใหญ่ก็ยังชอบของถูกและดีที่เป็นของแท้อยู่นะแต่คือแค่ของก๊อปมันก็เป็นแค่บางอย่างที่เราชอบสีชอบอะไรมันแค่นั้นแหละอย่าเอามาเป็นประเด็นดราม่าเลยก็ ความชอบส่วนบุคคลแล้วกันใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบก็แล้วแต่นี่จะบอกว่ามันลิปแห้งเรียบร้อยแล้วอันนี้ของจิฟเฟอร์แห้งแล้ว ติดถูไม่ไป ติด Kat Von D ถูไม่ไปไม่ไปไม่มีอะไรไปเลยติดทนมาก อ่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันก็ยังไงขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยกัน Saranya.ffi มี Instagram กับ Twitter แล้วด้วยใครไหนช่องทางไหนสามารถพูดคุยกันได้แล้วก็มี Facebook Fanpage แล้วด้วยชื่อเดียวกับช่องทางนี้เลย Saranya.ffi ก็กลับมาอัพวิดีโอเหมือนเดิมจันทร์พุธศุกร์เวลา 1 ทุ่มตรงก็คอยติดตามชมกันได้ใครที่รอEบ้าเห่อกันอยู่ EP นี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็งดดราม่านะจ๊ะวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับช่องทางนี้ของเอฟกันด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันต่อไป เอฟจริงใจใครจริงใจมากับเอฟเอฟจริงใจกับเอฟเป็นคนจริงใจพูดอะไรซื้ออะไรมาก็ตามนั้นเลยและกันนะจ๊ะก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเอฟแล้วใครที่มีทัศนคติตรงกับเอฟก็ดูกันต่อไปนานๆทีแหละเอฟจะมีของก๊อปที่ถูกใจมานำเสนอเพราะเอฟก็ไม่ได้จะเชื้อเชิญให้ทุกคนไปใช้ของก๊อปก็ยังเชื้อเชิญให้ทุกคนใช้ของแท้อยู่แต่คือเอฟชอบสีมันจริงๆชอบเนื้อ texture มันจริงๆแล้วก็คืออยากจะลองซื้อมาทดลองใช้ว่าระหว่างของแท้กับของไม่แท้ที่เขาว่ากันมันดีมันไม่ดีมันเป็นยังไงอะไรเนาะก็เอฟก็ยังบอกอยู่เสมอว่าของแท้มันย่อมดีกว่าของก๊อปเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วแต่คือบางทีของก๊อปสีมันสวยกว่าไงเพราะความชอบแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเอฟก็พูดได้แค่นี้แหละยังไงก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันแล้วกลับมาพบกับเอฟกันใหม่ได้ในวิดีโอหน้าแล้วก็กลับมาชมกันด้วยว่าวิดีโอหน้าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับอะไรยังไงก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย